ก็เมนูนี้ที่ผมเลือกมากินวันนี้ก็คือแกงเขียวหวานนะครับ หน้าตาดีเชียว สั่งได้ไม่ยากครับ นี่เลยฮะ อ่ะ มีไข่ระเบิดด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ แคบหมูของคุณมิวครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณแม่นะฮะ
มันอร่อยมากจริงๆแหละ กินโชว์สิ กินแล้วหยุดไม่ได้นะ
จริง ถ้ายิ่งมีน้ำพริกแดงนะ ข้าวเหนียวนะ โอ้โห แค่นี้ก็ อยู่ได้แล้วครับชีวิตนี้ นี่ฮะ สดสะอาดอร่อย ไปเลยครับ แคบหมูแม่มิวครับ อะไรครับ
เมื่อไม่ใส่หน้ากาก อ่า
สวัสดีครับ ช่วงนี้อยู่ที่บ้านกันก็อย่าลืมดูแลผิวนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Kiehl's ครับผม Dark Spot Serum ตัวนี้ช่วยรักษารอยแดง รอยดำ รอยแผลจากสิวนะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะฮะ อยู่ที่บ้านกันก็ช้อปปิ้งได้นะครับ เข้าไปที่ www.kiehls.co.th หรือว่าสไลด์ขึ้นได้เลย
ไม่มาให้ตายเถอะ
Eating.
คือแบบว่าเต็ม stream full course โอ้ยมันน่ากินมาก
นะอ้วน
<laughs> เปล่าซะหน่อย นี่ มะยงชิดกับมะเฟือง ใช่ไหม เขาเรียกว่ามะเฟืองมั้งไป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  ไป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 
Peaky Blinders.
ขอสำเนียงขอสำเนียง
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ Peaky Blinders.
มันเมื่อกี้มากกว่านี้ค่ะ
It's the Irish.
Peaky fucking Blinders.
It's the Irish accent. Irish.
เฮ้ยเดี๋ยวหน้าหาย
เอ๊ะสวยจังวะ สวยไปปะ
เออ นั่นดิ
สวยสวย
แรดนะมึง
ไม่ต้องยั้งนะครับ
เอ๋มาได้อีกก็ไม่
ได้เอา
โอ้
แค่นั้น
คูณคูณอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หาพี่พิมพ์
แต้มมาส่งได้ไหมคะที่ตดเหม็นๆน่ะ ใช่ป่ะ
คิมเบอรี่
อันนี้อะไร
ฟอกกี้
เออ Smart yeah โอ้โห นี่นะคะ เราจะมาล้างฟิล์มแล้วมาดูกันนะคะ ว่า รูปภาพจากพัทยาจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอ
Happy Anniversary นะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับ River Floating Cafe ของพี่โอนะคะ
ครับผมครบรอบ 6 ปีแล้วนะครับ ก็เอ้ยเท่าเราเลยดิ
เดี๋ยวไป
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับผมยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะครับ ผมขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็ขอให้ลูกค้าเข้ามาเพิ่มเยอะๆเลยนะ แล้วก็ขอไปหาหน่อยนะ
เดินทั่วไง
เฮ้ยเพื่อน
เห็นคิมมี่กิน
จะดู
Peaky Blinders
ขอสำเนียงขอสำเนียงไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
Peaky Blinders.
เมื่อกี้มากกว่านี้ค่ะ
It's the Irish.
Peaky fucking Blinders.
It's the Irish I